สวัสดีครับ มื้อนี้ครับผมได้คุยกับพี่เนย พี่เนยครับ ผม จักเล่ามาถ้างวดนี้ก็จะเป็นงวดที่3เพื่อนเนี่ย เคยไปหาหลวงปู่นะครับเนาะอยู่ที่ วัด หลวงปู่มาแล้วก็ได้โชคมา งวดนี้ครับแกเข้าเลขมางวดนี้คืองวดที่3นะ ตั้งแต่041ครับ041ก็เข้าเลข3ตัวตรงเลย แล้วก็มา67แล้วก็งวดนี้ครับคือ06ทุกคนครับ ฟังคลิปนี้อยู่ ฟังนะครับ พี่เนยแกถูกเลขบน มา3งวดแล้วนะครับ041 3ตัวตรงๆ67เลขบน ตรงๆ แล้วก็06เลขบนตรงๆ พี่เนยครับเมื่อกี้เพิ่นบอกเลขมาคือ806เม็ดเดียวหางเดียวหรือเปล่าถ้าหาว่าผมใจผิดนะ แต่เลขมันออก606ครับ นั่นแหละ ส่วนใหญ่ครับถ้าหากว่าคนเคยได้ฟังความฝันที่ว่าผมนำมาเล่าอ่ะจะเป็นเลขบนทั้งหมดนะครับ มื้อนี้ผมได้คุยกับเล่านะ เราบอกว่า 2 ล้านบาท พี่เนยครับแกได้เงิน2ล้านบาท ขอกับผีเจ้าที่ ได้เงิน2ล้านบาท เรื่องจริงไหม แกบอกว่าแกฝันครับ แกฝันว่า ถ้าหากว่า ผีเจ้าที่ให้เงินเนี่ย แกจะเอาเงิน2ล้านครับ มาบนกับผีเจ้าที่ สรุปว่าในความฝัน แกได้เงินครับ2ล้านบาทฝันว่าได้เงิน แล้วมันจะได้เงินอะไรบ่น้องวดนี้เพิ่นบอก ผีเจ้าที่ที่พี่เนยฝันเห็นครับ ผมไม่รู้นะครับว่าเป็นผีนาผีป่าผีเจ้าที่ผีเรือนผีไร่คือผมไม่รู้แต่ว่าพี่เนยครับแกก็ไม่ได้พูดอะไรมากมายครับแกบอกแค่ว่าแกฝันว่า ถ้าหากว่าข่อยถือเลขงวดนี้ข่อยสิเอาเงินล้านเด้อมาวางให้เจ้า แล้วในความฝันอ่ะพี่เนยแกก็ถูกเลขจริงๆครับแล้วก็เอาเงิน2ล้านครับไปวางให้กับผีเจ้าที่ แต่ไม่รู้นะไปวางให้ผีเจ้าที่อยู่นาหรืออยู่บ้านไม่รู้เลย รู้แต่ว่าตัวเองน่ะถูกเลข แล้วก็เอาไปวางเงินให้ผีเจ้าที่คือ2ล้าน เลขที่พี่เนยครับ แกบอกในความฝันที่ว่าแกถูกครับ คือเลข 087-089 นี่คือเลขที่พี่เนยแกบอกว่าแกถูกในความฝัน087และก็089 ระวังครับพี่เนยครับแกย่านมันเหมือน มันกลับ087อาจจะเป็น081 089อาจจะเป็น086ก็ได้ แต่ในความฝันนี่แกบอกว่าแกขอกับผีเจ้าที่ว่า ถ้าหากว่าข้าน้อยถูกเลขเนี่ยข่อยจะเอาเงินล้านเด้อมาว่างให้เจ้า ประมาณนั้นครับแล้วตัวเองก็ถูกจริงๆครับ แล้วก็นำเงินครับ2ล้านมาไหว้แล้วก็บอกกล่าวผีเจ้าที่2ล้านบาท ได้เงิน2ล้านแต่ว่าบ่ฮู้เนาะว่าถูกรางวัลไหนถูกเลขหยังถูกจักบาทไม่รู้นะรู้แต่ว่าเอาเงินมาวางไว้ให้เจ้าที่คือ2ล้าน นั่นแหละครับ แต่ฝันว่าได้เงินแล้วมันจะได้เงินไหมล่ะงวดนี้ ผมกับบ่ฮู้นะ บางคนบอกว่าถ้าหากว่าฝันว่าได้เงินมันจะไม่ได้เงิน แล้วผมถามนะว่าในความฝันพี่เนยได้จับเงิน2ล้านไหม พี่เนยครับแกบอกว่าแกไม่ได้จับเงิน2ล้าน แต่แกบอกว่าแกถูกเลขน่ะหลายล้าน แล้วเขาก็เอาเงินมาวางไว้ให้ มาวางไว้ให้คือ2ล้าน แล้วก็บอกกล่าวกับผีเจ้าที่ว่าข่อยถือแล้วเด้อได้เงิน2ล้านเอามาวางไว้ให้เจ้าแล้ว พี่เนยแกบอกว่าแกถูกเลขได้เงินหลายล้านแล้วมีคนเอาเงินมาครับมาวางไว้ให้2ล้านแล้วก็พี่เนยก็บอกกล่าวผีเจ้าที่ แต่ในความฝันจำได้แม่นมากว่าตัวเองไม่ได้จับเงิน บ่ได้จับเงินจักบาทในความฝัน แต่ว่าเลขที่ถูกเนี่ยแกบอกว่า 087-089 นั่นแหละครับ16 กันยายน67ก็ลองเบิ่งครับ ลองพิจารณาเบิ่งงวดนี้ ทุกสิ่งอย่างครับมันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับเนาะ แต่ผมบอกกันครับว่า พี่เนยอ่ะ แกถูกเลขบนมาแล้วนะครับ3งวดติด041 67แล้วก็06แกซื้อ806ครับแต่เลขมันออก606 <coughs> นี่คือความฝันของพี่เนย มื้อนี้ ผมก็ต้องขอขอบคุณพี่เนยครับ หลายๆครับ แกก็เช่าบูชาตุ้มมงคลกับผมไป1ตุ้ม ผมก็ ตอนแรกผมก็ว่า สิบ่ ขายให้เรา เพราะว่า ผมอยากให้เราซื้อๆเหมือนกัน จริงๆแล้วครับ ผมเพิ่งหูจักเรา3งวดเองเนาะ แต่ว่าเราก็บอกความฝันให้ผมมาสินะผมก็เลยให้ซื้อแต่แกก็ไม่รับแกก็ช่วย เช่าไปเสริมดวงเหมือนกันครับ <coughs> แกบอกว่า แกเนี่ยเป็นคนบ้าเลข ถามมาหลายๆคนครับเคยจำได้นะว่าพี่เนยบ้าเลขแกจะเล่าว่าแกเป็นคนบ้าเลข บ่แม่นว่าแต่ข่อยบ้าเลขกบนาข่อยกับบ้าวัตถุมงคลเหมือนกัน ผู้ใดที่ว่ามีของดีของหยัง เฮือนข่อยนี่ในหิ้งพระเต็มไปหมดเลยเพิ่นว่า โอ้ย จักผ่ายงผ่ายันจตุคามกับมี พระใหญ่ๆน่ะกับมีหมดกบนาเอ้ย ไอ้ไข่ในหิ้งพระ กะมีหมดเพิ่นว่า ที่ว่าไปฮอดภาคใต้ที่ว่าไปเซามาหยังนี่คือเราบอกว่าเราก็เซามาบูชาเซามาอาจจะบ่ได้นับถือ แต่ว่าเราก็มาไว้บ่ได้ขาดสินะประมาณนั้นครับเราบอก แต่มื้อเนี่ยเราก็ได้เบิ่งพร้อมๆกันกับทุกคนครับที่ว่าผมเอาคลิปต่องวดลงเนาะที่ว่าบอกว่ามีของมงคลนั่นแหละครับ แกก็เห็นเหมือนกันนั่นแหละแกก็บอกว่ามันก็แปลกดีนะมันก็แปลกดีบ่เคยเห็นเหมือนกับผู้อื่นผู้อื่นเขามีแต่ว่าเป็นรูปใหญ่ๆเป็นพระเป็นหยังแต่ของกบนามันแปลกตรงที่ว่ามันเป็นอะไรกลมๆแปลกดีไหมเดี๋ยวลองเบิ่งก็ได้มันบ่เสียหายแค่ไม่กี่ร้อยเพิ่นว่าก็ลองบูชาเบิ่งเราก็บอกว่าราคามันบ่สำคัญดอกเด้อกบนามันสำคัญอยู่ตรงที่ว่าค่าของวัตถุมากกว่า อันนี้คือเป็นคำพูดของผู้หญิงนะครับ พี่เนยเราอาจจะเป็นผู้ชายที่ว่าแบบเกี่ยวกับพระอย่างมากมายแต่พี่เนยครับแกค่อนข้างที่จะเป็นบุคคลที่ว่าศรัทธาแล้วก็เชื่อแบบไอ้ไข่แล้วก็มีจตุคามแล้วก็มีพระหลวงปู่สวงก็มีหลวงปู่หมุนก็มีเหมือนกันมีเหรียญมีหลายอย่างเลยที่ว่าราคาหลายพันก็มีเหมือนกันครับรายการมื้อนี้แกก็เห็นของผมเนาะมันแปลกดีแล้วแกก็เคยดูคลิปผมมาหลายปีเหมือนกันแล้วก็เห็นว่ากบนาก็บอกคลิปมาแล้วก็เคยเห็นสมัยตะเกียกบนาเคยโชว์เงินครึ่งล้านว่าถูกเลขก็เคยเห็นเหมือนกันแกก็เลยว่ามันก็แปลกแกก็เลยว่าลองมึงก็ได้ราคาแค่ไม่กี่ร้อยแกบอกผมเองนะว่าพี่เนยครับเป็นคนพูดกับผมว่ากบนาราคามันแค่ไม่กี่ร้อยน่ะมันไม่สำคัญนะคุณค่ามันอยู่กับที่วัตถุเพิ่นว่าแล้วก็เอาไปครับแกว่าแกจะเอาไปห้อยคอไปห้อยคอครับของอย่างอื่นน่ะห้อยคอบ่ได้จตุคามตะกี้แล้วห้อยคอบักไงไอ้ไข่แล้วก็ห้อยคอเหมือนกันที่ว่าเป็นไอ้ไข่เล็กๆที่ว่าเป็นตุ่มก็ห้อยคอเหมือนกันครับทุกวันนี้แกออกแล้วแต่ตัวนี้แกจะเอาไปห้อยคอเหมือนกันพี่เนยครับแกกับซองกับผมไป2ตุ่มกะขอให้มันมาด้วยครับเด้อมันมาสาธุสาธุกับทุกคนครับมีสิทธิ์ทักมาแล้วก็มาลุ้นรับของที่ว่าผมสุ่มให้20ท่านได้นะครับไม่ว่ากันครับผมลองมึงครับเพื่ออาจจะได้โชคอย่างอื่นก็ได้พี่เนยครับแกเป็นคนขายของเนาะเป็นคนขายของมีร้านแบบบักใหญ่นึงแกก็เอาไปเพื่อเสริมดวงนู่นนี่นั่นครับก็ไม่ว่ากันขอให้ทุกคนครับโชคดีกันมันครับไปซื้อลอตเตอรี่ไว้งวดนี้อาจจะได้เงินล้านเหมือนกับความฝันของพี่เนยก็ได้ขอบคุณหลายสวัสดีครับผม